ธุรกิจของเราฮะAscend Money TrueMoney เนี่ยเราอยู่ในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการเงิน มันก็จะเหมือนธนาคารเล็กๆ คือคนเนี่ยเอาเงินมาไว้กับเราถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไว้ในลักษณะของเงินฝาก แต่คนเนี่ยต้องเอาเงินเข้ามาเพื่อจะใช้ในการใช้จ่ายผ่าน TrueMoney Wallet เรื่องของความเชื่อถือ น่าเชื่อถือขององค์กร เรื่องของความโปร่งใสขององค์กรเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆสำหรับเรา ด้วยธุรกิจของเราเนี่ยความน่าเชื่อถือเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าบริษัทไม่มีความน่าเชื่อถือเนี่ยก็ไม่มีทางที่ธุรกิจเราจะสามารถโตได้ แล้วก็เรื่องของธรรมาภิบาลก็เป็นเรื่องสำคัญมากๆเรื่องหนึ่ง ซึ่งจะทำให้ประชาชนหรือคนทั่วไปเนี่ยมีความเชื่อกับองค์กรเรา หรือมีความเชื่อกับผลิตภัณฑ์เรา ธรรมาภิบาลเราแยกเป็น2ส่วนนะฮะหนึ่งคือธรรมาภิบาลที่เป็น general เรามีเรื่องของ compliance มีเรื่องของ spirit and letter เนี่ยเรามีมานานแล้ว จริงๆแล้วเรามีตั้งแต่ก่อตั้งบริษัท แล้วเราก็พัฒนามันขึ้นมาเรื่อยๆ อันนั้นคือส่วนหนึ่ง ซึ่งอันนั้นเราก็ต้องดูแลใกล้ชิด อีกเรื่องหนึ่งซึ่งก็เป็นเรื่องสำคัญไม่แพ้กัน ก็คือเรื่องของธรรมาภิบาลที่เกี่ยวข้องกับอย่างที่เรียนว่าธุรกิจการเงินเนี่ยเรามี regulator เพราะว่า regulator เหล่านี้เป็นคนที่ให้ license เรา หรือเป็นคนที่เขามาตรวจสอบธุรกิจของเราเพราะฉะนั้นก็เราเนี่ยก็จะต้องเรียกว่าถือทั้งสองด้านหนึ่งก็คือเป็น general generic คล้ายๆ spirit and letter หรือตัว policy นะฮะคำว่าความธรรมาภิบาลและที่สองก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ regulator โดยตรง เรื่องที่จำเป็นต้องทำก่อนนะครับ ตัว Code of Conduct ที่ผมเรียนว่าเรามีมานานแล้ว แล้วก็มีการปรับปรุงเรื่อยๆ เมื่อเจอประสบการณ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราก็เห็นว่าโอเค Code of Conduct เราอาจจะยังไม่ครอบคลุมทุกอย่างนะเราก็มีการปรับปรุง Code of Conduct โดยว่าช่วงหลังเนี่ยทาง CP Group เองเนี่ยก็มีส่งตัว Code of Conduct นะของ CP Group เอง ซึ่งเราก็จริงๆ ก็ต้องบอกว่าเราพยายามตอนนี้เรา integrate นะครับตัวที่เรามีอยู่กับตัวที่ทาง CP Group เนี่ยให้กับเรา แล้วก็เรื่องของ Code of Conduct เนี่ยเรามีการสื่อสารให้พนักงานโดยตลอดนะครับพนักงานใหม่ที่เข้ามาเรามีการเน้นย้ำว่า Code of Conduct เป็นเรื่องสำคัญนะครับเรามีการยกตัวอย่างนะครับเรื่องของสิ่งที่ต้องไม่ทำในองค์กรนะครับแล้วก็ เรื่องที่ผมคิดว่าเราก็ให้ความสำคัญมากๆ คือในเมื่อทุกคนรู้อยู่แล้ว Code of Conduct คืออะไร ถ้าคุณไม่ได้ปฏิบัติตาม แล้วมันเป็นเรื่องที่คุณจงใจที่จะเลือกที่จะไม่ปฏิบัติตามด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม อันนี้เราก็ผมว่าบริษัทเองก็ take action ที่ค่อนข้างจริงจัง อีกหน่วยงานหนึ่งก็คือเรื่องของ compliance ทุกๆ เดือนเราก็มีการประชุม compliance เหมือนกัน เป็น compliance committee เรามีหน่วยงาน compliance ที่เป็นรูปเป็นร่าง มีองค์กรชัดเจน มีคนทำงาน มีการ ensure เรื่องที่ผมเรียนว่า code of conduct enforce เรื่อง code of conduct มีการ monitor นะครับสิ่งที่ compliance สิ่งที่เราต้องทำนะครับเพื่อทำให้เกิดเพื่อให้ comply กับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ code of conduct เราเอง หรือ compliance ของหน่วยงานที่บังคับเรานะครับก็และ ในบางหัวข้อเราก็จะนำเรื่องที่เกี่ยวข้องซึ่งสำคัญเนี่ยขึ้นไป report ในคณะกรรมการของบริษัทด้วย เราไม่ได้มีนโยบายที่เขียนออกมาเป็นตัวอักษรนะฮะแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าได้มีโอกาสคุยกับคนของเราผมคิดว่าอันนี้จะค่อนข้างชัดว่าเราไม่มีการแบ่งแยกในแง่ของเพศเราไม่มีการแบ่งแยกในแง่ของเชื้อชาตินะครับเราไม่มีการแบ่งแยกในแง่ของ เพศสภาพเพศสภาพนะครับก็อย่างตัวอย่างที่ผมว่าเห็นได้ค่อนข้างชัดก็คือว่า management team นะครับของทางAscend Money เองเนี่ยคุณมนสินีนะก็เป็น co-president ก็เป็นผู้หญิงแล้วก็เราก็มีผู้บริหารที่เป็นผู้หญิงอีก 3-4 คนรวมๆกันประมาณ 30% นะครับของ management team นะครับถ้าดูพนักงานเราจริงๆผู้หญิงก็เยอะมากๆนะครับฮะนะคือผมสัดส่วนผู้หญิงเราเนี่ยถือว่าสูงมากๆนะครับ CG เนี่ยสำหรับเราเนี่ยเป็น backbone ที่สำคัญนะครับคือนอกจากเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เราต้องออกมาให้ตอบโจทย์ลูกค้าเรื่องของลูกค้าใหม่ที่เราต้องหาเรื่อยๆแต่สิ่งสำคัญที่สุดซึ่งเราต้องไม่ลืมก็คือว่า ความโปร่งใสนะครับธรรมาภิบาลสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ลูกค้าหรือพนักงานอยากทำงานกับเราลูกค้าเนี่ยอยากทำธุรกิจกับเรา